สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูหนังกัน แล้วก็มาเป็นไกด์ให้เนทนะคะ เพราะว่าเนทชอบหลงทาง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ตอนนี้มาถึงชั้นโรงหนังแล้วครับเดี๋ยวไปจองตั๋วกันครับลุยลุยลุย
จองตั๋วกัน บัตรด้วยค่ะ เรียบร้อย
เย้
คุณไปเข้าห้องน้ำมากี่นาทีคะ
Only one minute.
1 hours ไป เข้าโรง
เป็นไงครับ
สนุกมาก
ดูเรื่องอะไรครับ
The Stone พระแท้คนเก๋ค่ะ ตัวละครดูมีมิติ มีความคิดทุกตัว สนุก เต็ม10ให้9แล้วกันเรียนให้เท่าไหร่
7แล้วกัน
ให้7หรอ ไม่สนุกหรอ รีวิวหน่อย
ก็สนุกดี แต่มันก็พอเดาได้นะ
ไปไหนกันต่อ
จะไปเดินเล่นแล้วก็ไปกินโมโม่พาราไดซ์กันนะครับผม Let's go ตอนนี้เรากำลังเดินไปดูสิ่งของต่างๆ
ไม่ใช่สิ่งของต่างๆ เดินไปดูรองเท้าค่ะไนกี้จอแดนใดๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ นะครับ ช็อปที่ผมชอบมากี่ครั้งก็เข้าแทบทุกครั้งครับนะครับ มีหูด้วย หูหมาหูหมา อันนี้ที่เขาทำกับ 4bang หรือเปล่าครับ ใช่ไหมนะครับทำกับ 4bang หมวกเท่ๆ New Era ครับ New Era เดี๋ยวผมพาไปดูคนที่เขาทักผมเมื่อกี้นะเขาขาย accessory อยู่ พี่ครับ ขอถ่ายหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผม
ฝากร้านหน่อยครับ ฝากร้าน
ชื่อร้านว่าเคียร่าเซลบี้นะครับผมเป็นร้านขายเครื่องประดับนะครับผมขายเครื่องเงินแท้925ครับพี่ชาย
ครับ
มาดูได้นะครับสยามเซ็นชั้น
อ๋อ
M ครับผม
ฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับผม
ผม IG ชื่อว่า GENEKANATIP ครับผมยีนคณาทิพย์
ได้ครับ
อันนี้
นี่ครับ
ไซมอนนะครับผม
Simon_PD ครับ SIMXN_PD ครับผม
อ๋อแซมมอน
ส่วน IG ร้านชื่อตามนี้นะครับผม
ตามนี้เลยนะครับ
เคียร่าเซลบี้ครับผม
ชาวแก๊งชาวแก๊ง
Yes sir yes sir
เธอ อันนี้ทำเพลงอยู่แล้วเปล่าครับ
ทำด้วยครับผมทำเพลงบ้างครับ
ทำเพลงว่าติดตามได้ทาง YouTube เลยใช่ไหมครับ
ใช่ YouTube ชื่อเดียวกับ IG เลยครับผม
ได้ครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ เดี๋ยวผมขึ้นให้
จ้าขอบคุณมากพี่ชาย
ขอบคุณมากครับ
See you ครับ bro
see you ครับ see you ครับ take care take care ลงทางไหนนะครับ
พี่เล่น IG ครับพี่
ไม่นั้นเลย ผมก็ทำเพลงอยู่ด้วยครับผม
จริงครับพี่
ใช่แต่ว่าทำมานานแล้ว
ทำแนวไหนของเซิร์ฟเหรอ
อะไรครับ
ทำแนวอะไรพี่
ทำแนวเซิร์ฟเหรอ
ทำตอนนี้กำลังหาแบบ ทำไปเรื่อยอยู่ครับตอนนี้แต่ส่วนใหญ่
เหมือนกันเลยพี่ชาย
เน้น drill ตอนนี้มาทาง drill เพราะว่ากระแสอะไร drill มันเยอะ
กระแสกำลังมา
ใช่
ผมช่วงนี้ผมอินแนวเพบาคาติกับ drill นั่นแหละ
อ่า
นี่ผมอยู่ตรงนี้เลย
<laughs> ใช่ใช่
เจ็บไหมพี่ dreadlock
เจ็บเจ็บมากเลยตอนถักอ่ะ
อันนี้ผมให้แฟนถักให้นะ
อ๋อเฟี้ยวนะ
ตอนแรกผมจะเอา dreadlock นั่นแหละแต่ว่าเวลาไม่พอ
ใช่ครับใช่
ก็เลยเอาแค่นี้ก่อน รอวันหยุดอีกทีเดี๋ยว dreadlock เลย
เฮ้ แล้ว
เรียบร้อยฟอร์ไปแล้วพี่ชาย
ได้เดี๋ยวผมรับเดี๋ยวเลยดิบวิบเลยดิบวิบเลยชาวแก๊ง
ครับผม วิบวับเลยวิบวับเลย
เพชรผมวิบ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 วับวับเลยอ่ะเนี่ยร้านเนี่ย อะไรครับผมใจนะครับผมเจอครับสวัสดีครับนี่ผมก็มาในรอบกี่เดือนกี่ปีไม่รู้นะสยามมากับหวานใจ
เจอกันพี่ชาย
หวานละมุนเฮ้ยเฮ้ยใครดูดเนื้อเปล่าวะผมได้กลิ่นนะผมได้กลิ่น
พี่น่าชอบ
พี่นัทน่าจะชอบนะไปเรื่อยผมก็พูดไปเรื่อยครับไม่รู้พูดอะไรเหมือนกันนะผมไปเรื่อยนี่เด็กใต้พูดไปเรื่อยนี่รีวิวการเดินสยามของเด็กใต้เด็กใต้ป้ายภูเก็ตนะผมอันนี้เด็กใต้ป้ายไหน
ป้ายหน้านี่แหละ
อ๋อป้ายนาลงเด็กใต้ป้ายภูเก็ตอ๋อ
อุ้ยเนทเก็บให้หน่อยดิ
เอ้า
เอา
ยังไม่ได้นี่ยังไม่เปิดทาง
คิดไม่ได้ทำนะ
เราซ่อมให้ นี่เป็นไนกี้ดูนะผมซ่อมให้นะ คิดดูแล้วกันอ่ะผมมาเดินเล่นอ่ะแต่ผมซ่อมให้อ่ะใจดีขนาดไหนอ่ะ เออ อ้าวนี่ครับซ่อมแล้ว โอ้คนนี้เหมือนพ่อผมเลยว่ะหัวล้านเหมือนกันเลย
ไม่สไตล์ลักษณะการเดินคล้ายๆเลย
<laughs> นี่เรากำลังเดินไป MBK นะครับผม เนี่ยใช่ นี่ครับมารับประทานโมโม่พาราไดซ์กันครับ
วันนี้กินเนื้อกี่ถาดคะ
40
รอดูกัน